กิจกรรมในใบงานกระทงของเรานะคะเด็กๆ คุณครูมีใบงาน กระทงกระดาษกลีบหัวใจ แล้วก็ธูปก็เทียนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วให้เด็กๆตัดตามรอย กระทงกลีบหัวใจแล้วก็ธูปเทียนนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ เด็กๆตัดนิดนึงนะคะ ตัดให้ถึงสีดำ ตัดตามตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึง ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้ก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วให้เด็กๆพับกลีบหัวใจ ถ้าเราพับเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทากาวตรงที่เราตัดอะค่ะ แล้วก็เอาติดกัน เสร็จแล้วก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้ค่ะเด็กๆ ติดธูปติดเทียนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กระทงกระดาษกลีบหัวใจของเรา ง่ายนิดเดียว กิจกรรมกระทงกระดาษกลีบหัวใจของเราเสร็จแล้ว เราพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ